สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องแม่เหมามีแนวทางเลขเด็ดมาฝาก มีของยายแลบ้านไผ่เมืองพล แม่น้ำหนึ่ง และดุ่ยภรัญ งวดวันที่ 16 ธันวา 63 ก่อนชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่เหมาด้วย ของยายแล งวดวันที่ 1 ธันวา 63 ให้เด่น 3 กับ 4 ให้ 49 ออก 94 งวดใหม่ 16 ธันวา 63 ให้มาแล้ว 2 ตัวเด่น 6 กับ 3 มี 23 26 69 61 39 63 38 73 43 86 ชุด 3 ตัวเด่น 6 กับ 3 มี 9 2 3 5 2 6 2 6 9 3 6 1 4 3 9 8 6 3 2 3 8 4 7 3 แคปหน้าจอไว้ดูได้เลย บ้านไผ่เมืองพล งวด 16 ธันวา 63 ให้ 20 30 80 90 21 31 81 91 เด่น 0 กับ 1 บ้านไผ่เมืองพลก็เข้าบ่อย ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูได้เลย แม่น้ำหนึ่ง วิ่งรูด 6 กับ 1 ฟัน 1 อัดหนัก 16 ตัวเจาะ 19 69 3 ตัว 916 ระวัง 1 กับ 7 ด้วย ใครชอบแนวทางแม่น้ำหนึ่งก็ตามได้เลย และดุ่ยภรัญชุด 2 ตัวให้ 52 57 59 02 07 09 เด่น 5 กับ 0 ให้ระวัง 79 เน้นเน้น ตัวสีแดง มี 52 57 07 ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย ขอให้รวยๆเฮงๆทุกคน สวัสดีค่ะ